สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันศุกร์ที่ 17 มีนาคม 2566 มานำเสนอครับ การเมืองเรื่องไอติม พรรคที่ไม่เคยเรียนนิทานอีสปเรื่องแหติดคอ ก็เห็นจะมีแต่พรรคเพื่อไทยนี่แหละ ยังไม่ทันไรเลย เที่ยวตั้งเงื่อนไขจับไม่จับมือกับพรรคนั้นพรรคนี้ตั้งรัฐบาล ด้วยมั่นใจ แหเขาติดปลาตัวใหญ่ขนาด 310 ตัน ผลเลือกตั้งเดือนพฤษภาออกมา ปรากฏว่า 310 ตันคือตอละก็ อาตมายอมศีลขาด จะหัวเราะให้ฟันหักไปเลย หันไปดูทางพรรครวมไทยสร้างชาติของนายกบ้าง จากทารกแรกคลอดเดือนสองเดือนที่แล้ว ไม่รู้เลี้ยงด้วยนมแม่หรือนมกระป๋อง เห็นโตวันโตคืน จากเริ่มคลาน มาวันนี้ยังกับกุมารทอง หลวงพ่อตู่ปลุกเสกทั้งวิ่งทั้งเหาะเหินเดินอากาศได้ แรกๆปรามาสกัน 25 ได้ก็เก่งแล้ว ตอนนี้ถูกขิกกุมารทองอุดปากเงียบฉี่ไปตามๆกัน ไม่มีพรรคไหนกล้าหยามอีก รวมไทยสร้างชาติเข้าตำรามาทีหลังดังกว่าประมาณนั้น ดังจากไหน นอกจากทำแล้วทำอยู่ทำต่อก็ต้องนี่เลย แคมเปญชุดไอติมเต็มไม้ นโยบายบริหารประเทศ ถ้าเลือกพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นรัฐบาล 100 จากรัฐบาลถึงมือชาวบ้าน 100 โดยไม่มีคนกลางเหมือนที่ผ่านๆมา คือในอดีตนั้น 100 ก็พรรคมั่ง นักเลือกตั้งมั่ง ระบบรัฐมั่ง หัวคะแนนมั่ง ดูดแทะรายทางกันเป็นทอดๆ กว่าจะถึงมือชาวบ้าน เหลือแต่น้ำลายที่เลียกันกับไม้ก้านไอติม รวมไทยสร้างชาติแรกๆเงียบๆซึมๆ จนแฟนๆนึกว่าเด็กใหม่สมองทึ่มไม่ประสาที่จะ present พรรคให้ชาวบ้านได้เข้าใจในภาพลักษณ์ของพรรค ที่ไหนได้ แคมเปญไอติม แค่ภาพเปรียบเทียบง่ายๆสองช่องออกมาเท่านั้นแหละ ตั้งแต่ฐานรากยันฐานยอด ตบมือฉาด เห็นปุ๊บเข้าใจปั๊บ ว่านี่คือภาพของพรรครวมไทย ประชานิยมแบบเดิมๆ ไอติมละลายจนพร้อมผอม แต่ไอติมสวัสดิการของรัฐอวบอิ่มเต็มไม้ ทั้งเราชนะคนละครึ่งม.33 เรารักกัน เราเที่ยวด้วยกัน ตัดคนกลางทิ้ง ใช้เทคโนโลยีแทน 100 บาทจากรัฐบาลถึงมือถึงปากชาวบ้านโดยตรงเต็มร้อย ต้องชมเจ้าของไอเดียนี้ การสื่อถึงประชาชนทั่วหน้า โดยไม่ต้องให้เขาต้องปีนภูเขาทองขึ้นไปดู ถึงจะรู้จะเห็นจะเข้าใจนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่คลิปสั้นๆ แต่ไอเดียทรงพลัง เท่ากับหมัดซ้ายทะลวงไส้ของเขาทรายกาเล็กซี่ยังไงก็อย่างนั้น โป้งเดียวไส้แตกเลย ชาวบ้านเห็นคลิปรู้เลยว่ายุคไหนรัฐบาลไหนพรรคไหนแจกไอติม แต่กว่าจะถึงเขาด้วยระบบตัวกลางตั้งแต่พรรคยันหัวคะแนน เหลือแค่ไม้โดเด เจ้าของคำเปรียบเทียบนี้คืออดีตนายกชวนหลีกภัย คลาสสิกมากๆ เมื่อรวมไทยสร้างชาตินำคอนเซปต์นั้นมาทำเป็นคลิปสื่อกับประชาชน พรรคแลนสไลด์ถึงวูบแลนสลบไปพักใหญ่ กรรมการนับ8กัดฟันยืนโงนเงนไหวแค่ไหนก็ยังหวั่นๆอยู่ นี่ถ้าอีกสักแคมเปญหมาตายยกคอกแง่แง่ แต่ก็เห็นมีอีกคลิปนะ ของพรรครวมไทยสร้างชาติ หรือของแฟนคลับลุงตู่อำนวยการสร้างก็ไม่ทราบ เจ๋งอ่ะ คือยังมีคนอีกจำนวนมาก ยิ่งตามต่างจังหวัดด้วยแล้ว อยากเลือกลุงตู่เป็นนายกต่อ แต่ยังสับสนว่าลุงตู่อยู่พรรคไหนอะไรแน่ คลิปที่สองคือคำตอบ แบบบ้านๆดูแล้วแอบอมยิ้มคนเดียว เหมือนอ่านจดหมายแฟน ทุกข้องจิตเฉลยชัด เป็นพิศวาสได้ดูกันแล้วกระมัง เป็นภาพคนบ้านๆถามไทย ลุงตู่อยู่พรรคไหนล่ะคะ แล้วตามด้วยภาพลุงตู่ ซื่อสัตย์ใจดีตอบ อยู่รวมไทยสร้างชาติครับ พรรคอะไรนะคะ ถามย้ำให้แน่ใจ นายกก็ยิ้มใจดีตอบอีกว่า รวมไทยสร้างชาติครับ อีกสักทีได้ไหมคะ รวมไทยสร้างชาติครับ ลุงตู่ตอกย้ำ สองคลิปนี้ตอบโจทย์ในตลาดเลือกตั้งได้เคลียร์ชัดว่า 1. พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือลุงตู่ของชาวบ้าน อยู่พรรครวมไทยสร้างชาติ 2. พรรครวมไทยสร้างชาติยึดมั่นในหลักปฏิบัติ ไม่โกงไม่กินไม่สิ้นชาติ ง่ายๆบ้านๆแบบนี้แหละ มันตอบโจทย์บ้านโจทย์เมือง โจทย์ประชาชนดี ไม่ต้องไปหาเสียงไปทำหนังโฆษณาให้มันวิลิศมาหราจนหมาหอนหรอก นี่ผมก็คุยตามที่ผมได้เห็นและมีความรู้สึกตอบสนอง ส่วนท่านรู้สึกอย่างไรนั้น ผมก็เคารพความรู้สึกท่าน เราไม่ว่ากัน ตอนเลือกตั้ง ชาวบ้านจะเลือกไอติมประชานิยม ที่กว่าจะถึงมือชาวบ้านก็เหลือแต่ไม้ หรือเลือกไอติมสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ถึงมือชาวบ้านเต็มไม้กัดกรวบได้เต็มคำ นั่นคืออำนาจศักดิ์สิทธิ์เลือกได้ผ่านกากบาทจากมือท่าน แต่ก่อนตัดสินใจเลือก อยากให้ท่านหลับตาสัก 2-3 วินาที ให้เห็นภาพชัชชาติโม้ตอนหาเสียงเป็นผู้ว่าปีที่แล้ว กับสภาพกทมวันนี้ หลังชัชชาติได้เป็นผู้ว่า 8-9 เดือนแล้ว ที่โม้ทำได้ทำได้ทำได้ มีอะไรสักอย่างไหมที่ชัชชาติทำได้บ้างตามที่โม้ไว้ ถ้าท่านรับสภาพกทมวันนี้ ที่คิงคองยักษ์ลากเข้ากองขยะได้ ท่านจะเลือกพรรคไหนก็ตามสบายเถอะ นี่ถ้าชอบแบบลุงตู่เป็นนายก 8 ปี ประเทศมีแต่ถอยหลัง ถอยขึ้นจากปลักโกงบ้านกินเมือง ที่จมหมักหมมมาร่วม2 ทศวรรษ เป็นประเทศฟู่ฟ้าก้าวหน้าพัฒนา จนสากลโลกยอมรับ อยู่ในอันดับต้นๆของโลกในหลายๆด้านแล้วก็ อย่าลืมซะละ อยู่รวมไทยสร้างชาติครับ ลุงตู่นั่นน่ะ เท่าที่ฟังแต่ละพรรคหาเสียง รวมทั้งเพื่อไทย ก้าวไกล และอีกบางพรรค ประกาศเปรี้ยง จะไม่ขอจับมือกับพรรคฝ่ายเผด็จการ ดูเขามั่นใจจริงๆว่า เที่ยวนี้ฝ่ายประชาธิปไตยในคอก เขาจะได้เป็นรัฐบาล สงสัยเสี่ยงทายจากการย้ายพรรคของสมศักดิ์สุริยะสักก็ไม่รู้ แล้วไม่ลองถามลุงตู่ดูบ้างล่ะ ว่าอยากจับมือกับฝ่ายประชาธิปไตยในคอกตั้งรัฐบาลบ้างไหม สภาพพรรคตอนนี้เท่าที่สังเกต ปอป้อมตากลม ออิงอุ้ยอ้าย นอหนูแน่วแน่ ทอท็อปไม่วอกแวกวอแว จอจุลินตอแต ส่วนตอตู่ยิ้มแต้ ถ้ารู้อยู่กับชาวบ้านแล้วมีความสุขบริสุทธิ์จริงใจอย่างที่สัมผัสตอนนี้ไม่เป็นหรอกทหาร มาสมัครเป็นนายกของชาวบ้านไปตั้งนานแล้ว บอกไม่เชื่อ คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ